มีก่อนมาร่วมนำคืนนี้ มอบให้กับเพื่อนมิตรรายการในบทกลอนที่มีชื่อว่า ฮักนางสุดหัวใจ หญิงอยู่ในโลกนี้มีแต่นวลนาง พี่ชายมีหมายปองบ่จางใจแท้ ใจประสงค์เพียงเจ้าเดินทางเคียงคู่ มีชีวิตห่วมน้องสายเพศต่อใจ ฮักสุดใจมีแต่เจ้าคงอยู่คนเดียว มีหญิงอื่นมาพัวพันบ่เหลียวแลซ้ำ ย้อนผีปลงใจมั่น สัมพันธ์เที่ยวทอง ใจพี่ชายผู้นี้ขอค้ำต่อนาง ใจชายหมายห่วมสร้างทางปองปองหวัง ไปตามทางสองเฮา ดั่งใจสองอ้าย หนทางไกลทนสู้ลำพังฝั่งแกน ชายขอมีแต่น้อง บ่มีย้ายนายหนี สัญญาใจมอบให้คือแผ่นดินผืน ดั่งภูผาสูงทนอยู่ยืนเทียมฟ้า มหาสมุทรกว้างพาบืนเทิงฝั่ง ความฮักมีต่อน้องนางหล้า บ่น่ายหนีแท้นา